อตึงๆขอตึง
หนึ่งสองสาม ครับครับหนึ่งสองสาม
ๆขอยิ้มขอยิ้มขอยิ้ม หัวหน้ากองเชิญครับหัวหน้ากอง
อยากอยู่แก๊งลูกวัว
เชิญครับเชิญครับ ลูกวัวลูกวัว ลูกวัว เดี๋ยวแล้วมาแล้วมา ตามมาตามมาตรงนี้
ลูกวัวไปตรงนั้นตัวนึงไปข้างล่างอีกตัวนึง ไปข้างล่างตัวนึง
อีเอนะไม่ได้เป้าแตก
นี่ใครเป้าแตกนะ
ทำท่าวัวดิทำท่าวัว
เรา
เราเอามือลงไปมันเป็นสี่ขา
ครับขยับครับหนึ่งสองสาม ครับครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ หมวกอยู่ข้างในนะคะ ข้างในมีหมวกขายนะ ใครไม่มีหมวก